สิริ สิริ
มีอะไรคะลูกพี่
สิริใช้ชีวิตในแต่ละวันเนี้ย สิริมีคติเตือนใจในการใช้ชีวิตหรือเปล่าสิริ
มีสิคะลูกพี่คติเตือนใจตัวเองในแต่ละวันของสิริ ข้อ 1 พูดถึงคนอื่นให้น้อยที่สุด ข้อ 2 มองการจากลาเป็นเรื่องปกติ ข้อ 3 ไม่เปรียบตัวเองกับใครๆ ข้อ 4 ชีวิตเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ข้อ 5 ไม่คาดหวังกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ข้อ 6 ชัดเจนต่อความรู้สึกของตัวเอง ข้อ 7 ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ข้อ 8 รักษาคนที่ชอบเราใครไม่ชอบในตัวเราก็อย่ารั้งเขาเอาไว้ ถ้าลูกพี่ทำตามได้ทั้ง 8 ข้อนี้ ลูกพี่จะมีความสุขในการใช้ชีวิตในแต่ละวันค่ะลูกพี่